จะทำยังไงกับผู้หญิงที่ชอบแย่งแฟนคนอื่นค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมีคำถามนี้คำถามนี้ ที่เขาแย่งแฟนคนอื่นเขาแย่งแล้วสำเร็จไหม
ก็ ไม่สำเร็จค่ะ
ไม่สำเร็จส่วนใหญ่สำเร็จหรือไม่สำเร็จ สำเร็จไม่สำเร็จ
ก็ มันแล้วแต่ครั้งแล้วแต่คน
ก็นั่นที่ส่วนใหญ่มันสำเร็จไม่สำเร็จทีนี้จะทำยังไงก็คือเราเห็นแล้วเราหมั่นไส้ใช่ไหม
สำเร็จ ใช่
ใช่ป่ะเราเห็นแล้วหมั่นไส้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตบมันเลย เอาเวลาหมั่นไส้ต้องทำไงกันนะฮะ ฮะอันที่สองทำไงอ่ะ มีสองอย่าง reaction ใช่ไหมปฏิกิริยาเวลาเราเห็นใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเราไม่ชอบใจเราทำได้สองอย่างหนึ่งเราทำร้ายสิ่งที่เราไม่ชอบใจ
ค่ะ
อันที่สองทำไง ก็เดินหลบไปซักก็หมดเรื่องหมดราวแล้วก็ไม่จะไปเห็นมัน แต่ถ้าเกิดมาแย่งแฟนเราเราทำไงมันคนละเรื่องกันใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเขาไปแย่งแฟนคนอื่นเรื่องของเขานั้นไม่ใช่เรื่องของเราใช่ป่ะเออแล้วถ้าเกิดแย่งแฟนเราทำไงดี
ตบค่ะ
ตบเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้น หนูก็รู้อยู่แล้วมันมีสองวิธีถ้าแย่งแฟนเราเราจะสู้หรือจะถอยใช่ป่ะอันที่สองถ้าเป็นเรื่องคนอื่นก็มองไปแบบมองละครใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
โอเคตกลงใช้ได้แล้วเข้าใจ
รักคืออะไร